มีเหตุประท้วงที่ศูนย์พักพิงผู้หนีภัยการสู้รบบ้านแม่หละที่จังหวัดตากนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระดมกำลังเข้าไปควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่พักพิงของผู้หนีภัยในแห่งดังกล่าวนะคะ เพราะว่าการประท้วงนั้นเกิดขึ้นมีข้อมูลมาเหมือนกัน บอกว่าผู้หนีภัย 4 คนถูกเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทำร้ายร่างกายเลยเกิดเป็นเหตุการณ์ในลักษณะนี้ค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ภายในพื้นที่พักพิงผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ หลังจากผู้หนีภัยการสู้รบประท้วงตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ ข้อมูลระบุว่ามีผู้หนีภัยการสู้รบ 4 คนไปทำงานนอกพื้นที่พักพิง พอกลับมาถูกเจ้าหน้าที่อาสาสมัครพบ และควบคุมตัวก่อนจะทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้หนีภัย ระหว่างการประท้วงมีการนำทรัพย์สินของสำนักงานปลัดอำเภอท่าสองยางที่ดูแลพื้นที่พักพิงมาเผาทำลายบริเวณกลางถนนหลวงสาย 105 อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด บริเวณหน้าพื้นที่พักพิง เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดถนนสายแม่ระมาดท่าสองยาง ห้ามยานพาหนะสัญจรไปมาเด็ดขาดเพราะเกรงจะได้รับอันตราย ทางด้านของตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าสองยางและตำรวจสถานีภูธรแม่ระมาดส่งตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปในพื้นที่เพื่อสนับสนุนภารกิจของฝ่ายปกครอง พื้นที่พักพิงผู้หนีภัยการสู้รบบ้านแม่หละแห่งนี้มีผู้หนีภัยมาพักพิงอยู่กว่า 30,000 คน